อ๋อต้อง อ๋อเขาใส่น้ำมันเข้าไปด้วยเหรอ
ใส่น้ำมันครับมันจะได้ไม่นั่นครับ
ไม่ไม่
มันไม่ติดกระทะและอย่างนึงไก่มันไม่ติดกัน
อ๋อ อ๋อมัน
มันจะทำให้นุ่ม
มันจะไม่เหนียวติดกัน
ใช่ครับ
โอ้ยเพิ่งรู้ เพราะว่าลงน้ำมันมันทำไมไม่ติด
เรา เรารักกันแต่ว่ามันไม่ได้อย่างสองคนไงเยอะ
<laughs>
อ้าวคนดิเฮ้ย ยืนหลับซะแล้ว หลับน้องสะใภ้กู
นวดจนกล้ามขึ้นเลยนะ
น้ำให้ไหม
ครับ จ้า จ้า
อืม
ครับผม ค่ะ
ไม่เอาไก่กับ
สวัสดีค่ะลูก
อ๋อ ไปแล้วไปแล้ว
วัดนู้นวัดนี้ สันน้องฝนแม่มันก็
อืม อ๋อ ตรงตรงกันเลยตรงกับเราเหรอ ตรงวันเดียวกันเหรอ
ตรงกัน
วันเดียวก็หมดละสามสี่
อ๋อ
ก็เลยเอาขนมแท่งไปให้
วัดอะ
ไม่
เขา
ไม่เตรียมกันเลยเนาะเจ้าวาดเนี่ย
วันนี้มันวันดีไงแม่
อ๋อวันดี อ๋อ
เออ ไปแล้ว
กินอะไรยังเอาเราอะ ยังลูก กิน ยังไม่กินแล้วไม่มีจะใส่แล้ว
อืม นี่กระทะสุดท้าย เขาเขาเขาแห่กันเลยเขาทำเขาทอดกันเรียบร้อยแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้โหไม่เห็นรู้เรื่องไม่เฮ้ไม่เฮ้รอโบสถ์เหรอ
เออเขาเขาแห่รอบโบสถ์แล้วเขาก็โหกันอยู่นะ
เอาไม่เห็นไปอยู่ไหนวะน่ะมัวแต่ไปอยู่กับสาวกิฟฟาริน
ไม่รู้มึงนะ
<laughs> สาวกิฟฟารินบอกพี่อยู่นะอยู่ไหน
ไอ้จริงไอ้จริงไอ้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จริงเดี๋ยว คนอื่นไม่เป็นไรแหม
อะไรมึงยังไม่ได้ไก่ทอดเลยเนี่ยมาทอดไก่ทอดเนี่ย คุณไม่ได้กินกระมังเลยเนาะ หนูมาทอดเลยค่ะ
ขอ ขอป่วยวะ ขอป่วยวะ
เอาเอาไปทอดในวัดเลย
อ่ะเอาไป
โอ้ย
ไปเฮ้ยไปเอาน้ำแก้วก่อนเดี๋ยวก็เอานี่ไป
นั่นนี่เจ๊ใจของเราเจ๊ใจของเรา
เออเอาไปทอดเลย
เอายกไปยกมาคว่ำจนได้
<laughs>
อาเท
มาเจ๊
เอาเอาจริงนะน่ะ
อาจริงนี่ของจริงก็เรื่องจริงแหละ
<laughs>
โหมาไม่เสียเที่ยวอ่ะ
ไปเลย
เอาเอาไปไหนเนี่ย
มันยังไม่เต็มว่ะ
พอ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 
<laughs>
เธอเนี่ยไปทอดเอง
เออมันกินมาหยุดไง
เออ
ใกล้ๆมันก็ได้ไม่กลัวจริงนะลูก
<laughs>
เดี๋ยวมันเลยพูดมาจะเป็นเรื่องอีกกู
โอ้หิวน้ำ หาน้ำกินก่อนนะครับ เสกการยางวังทองเสือละหาง ตรงนี้ก็มีลานบรมรูปพระเจ้าตากสินทรงม้านะครับ แล้วก็มีประวัติวัดวังพิกุลอยู่ด้าน ด้านนี้ป้ายแดงๆนู่นป้ายแดงๆประวัติวัดวังพิกุลวรารามนะครับ แล้วก็มีพระพรหม ก็เป็นสถานที่เก่าแก่นะครับ ก็มีการสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช รูปทรงม้านะครับ ก็เลยมีทบมีส่วนฝ่ายทหารมาเป็นเจ้าภาพกฐิน ก็ต้องไม่พลาดก็ประจำทุกปี เจ้าถิ่นท้ายรองก็จะมาเพราะเจ้าภาพแต่ละที่ก็ ชวนไปแต่บางทีชนกันหลายวัดวันเดียวกัน อย่างวันนี้วัดวังสำโรงวัดอะไรก็หลายๆวัด ชนกันก็เนี่ยครับได้วัดวังพิกุลก็เป็นถิ่น ถิ่นเดิมถิ่นที่ คุณยายพยุงแสงจันทร์และคุณแม่ ได้พามาทำนาเกี่ยวข้าวอะไรกับบ้านลุงทูลบ้านพี่เอก ก็ เป็นญาติพี่น้องกันไปเลยมาสืบรู้กันตอนโต ว่าเป็นญาติกัน นี่ครัวเสกสรรกัญญาก็ ญาติพี่น้องกัน นะครับ อยู่ที่เสือลากหาง
เออ ตำอะไรตำตัวเหรอ ตำปลา น้าจะได้กินไหมเนี่ย
อืม อืมปกติก็มีร้านป่ะ
อร่อย อ้าวมีหลานสาวขายอยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
มีทุกอย่าง
ฮะ
ลาบอะไรมีหมด
ที่ไหนขายที่ไหน
เนี่ยบ้านเนี่ย เดินไปหน่อยเดียว
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ชื่อร้านอะไร
มั่ว
มั่ว ไม่มีโอ้โหโคกเบลเลอร์เลย ตายแล้ว อืม
คิดเอาไว้ว่าชื่อร้านต้มตำยำข้าวค่ะ
ของอ อ๋อ
เขาก็จะเรียกกันว่าส้มตำลำดวน
อ๋อ ลำดวนจ้า งานงานบุญนี่ก็เป็นการทดสอบฝีมือ
งาน มาหลายงานนะคะงานนี้ไม่ขาดค่ะ
เป็น test อ๋อ อ๋อไม่ขาดไม่ขาด <laughs> อ๋อ ลำดวนส้มตำนะ อืม อืมโอ้ยตกกระจายตาตกกระจาย โอเคจบข่าว ส้มตำครับออกใหม่ๆเลยนะ กลิ่นหอมหอม
ปลาร้าเคี่ยวเองนะคะปลาร้าไม่ได้ซื้อตลาด
เออนั่นครกมาแกะ เอาครกโน้นนะ
มึงมาตักเลย
อ่า
เออไปเถอะ แกะ
เอออ๋อเกี๊ยว
ไม่ไม่ใส่
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าในร้านมี
ใส่
อ๋อ ไม่ต้องเยอะนะครับ ชิมมาหลายที่แล้วครับ โอ้โห งานนี้ งานนี้ของอร่อยเพียบ ครับขอบคุณครับอือหือ เฮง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  จ้า ตำซั่วตำมั่วหมด
ให้ตาเขาไปเลยเป็นเงินไหมเนี่ย
แล้ว วางไว้ก่อนครับ โอเค ครับผม ครับ เชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นมันใกล้ๆตีตัวพี่เก่งมันด้วยเพลงตัวขนาดไหนนะ จับมันอย่างแรงเลยอะ เดี๋ยวพี่เก่งร้องไห้ทำไมนะไม่เล่นเนาะ
คนเยอะมากครับผม แล้วก็ของอร่อยเพียบหลาย ๆ ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปตัดต่อชุดเต็ม ๆ อีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เก็บบรรยากาศตั้งแต่เช้ามาแล้วนี่ก็เลยปิด เอ่อ เปิดจั่วด้วยงานกฐินวัดวังพิกุลครับผม วราราม อำเภอวังทองนะครับ ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกจ้า มาสักการะกันได้นะครับ